มันเป็นอะไรที่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กากเกลียนมากโอ้โหถ้าเกิด ใครอยู่ที่โลเนี่ยครับมันจะล่อมากเลยครับนี่เป็นไงล่ะล่อไหมล่ะโอเคครับข้างล่างอ่ะ ก็ จะล่อได้เพราะเรามันล่ออยู่แล้วไม่ใช่ ยอมเองได้เลย ก็จะเล่นแล้วก็ แหม่ อยู่ดีๆก็ฟ้าสว่างใครเปิดไฟวะ อ้าวทำไมคุณฟุกง่ายคนแรกล่ะ ครับไม่
เต็มหน้า
รู้นะ คุณฟุก
พัดเอ้ยแม่งเล่นก่อนแท้
ก็เปิดเอง ครับเราก็
ตั้งรับ
โอ้โหมึงจะแต่งทำแมวเลยวะ โอเคเฮ้ย เลิกได้ละเลิกได้ละมันเอ้ย ครับเรามีระเบิดไหมไม่มีครับโอเค อ้าวคุณฟุ๊กอะไรนี้ครับเราก็ ลงไปเพื่อ พิชิตนะครับพิชิตประตูนั่นเอง
เออช็อก
แม่งรู้ดีจริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ยแม่งตั้งฐานแม่งดีว่ะ เฮ้ยเล่นเล่นตั้งฐานให้หมด
โอเคครับเลยเราก็ต้องแก้ตัวแบบโง่ไปก่อนนะรวมๆไปโง่รวมๆไปก่อน โอเคครับ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อีก3 วินนี่ทำไม่ได้ไงวะ นี่มัน
เฮ้ยคุณไอซ์ยังไม่มาอีก
โอเคคลิปนี้มัน
ไปทำงานแล้วไปไหนอีกเนี่ย
คลิปมันยาวมากเลยครับเนี่ยมันแบบว่าประมาณสัก10 ชั่วโมงผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันใหญ่มากนะ
ตั้งฐานรอตั้งฐาน
ครับ มองคนมันไม่
ก็ต้องไปตั้งฐาน
รู้เลย คงจะจัดไม่ได้คงจะเป็นพีสบายหรือว่าไม่ยิ่งกว่าพีสบายนะครับ โอ้โหแม่งเฮ้ยจะปาหับพุ่งเหรอ โอเคครับแล้วก็ เฮ้ย งง
ไม่ได้ส่องมา
เฮ้ยเราจะบุกก่อนไม่ได้ครับเราต้องให้เพื่อนไปเป็นลูกทดลองครับมันไม่ได้ครับมันต้องทำเลยมันต้องทำ เราก็ต้อง แม่งเมาแม่งก็ เมาเหี้ยอะไรเนี่ย
แบะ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 
เราก็จะปรับเมาครับ
เฮ้ยระเบิดเฮ้ยยา
เราจะโอ้โหแม่งจำ
เออ โห
อะไรเนี่ย ก็เมาลอยนี่ว่ะ เดี๋ยวแล้วก็ จะล่าครับล่าซอมนะยิงซอมบี้นั่นเอง เราก็เป็นนักรบครับเราก็ กิ้วนี่อยู่ไหนอะ ฟันเลยพี่ฟันเลยโอ้โหมันไม่ได้อะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่อะมันเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห แยะไปหมดฮ่าฮ่าฮ่ามีหน้ามาหาอีกหนึ่ง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหเราต้องจะกด ไม่ใช่ครับเราก็อีก2 วินี้ต้องชนะให้ได้ครับ ไม่ชนะนี่มันก็ถือว่า ชนะที่ยังกากเลยครับ6-8ต้องชนะอีกแล้ว ต้องชนะครับอยู่กับผม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปเลย ไปเลย
ต้อนรับ
ยิงเยอะเอาลงได้ไอ้ห่า มึงนี่เห็นแก่ตัวหรือเปล่าวะนี่ โอ้โหผมนี่ล่อแล้วครับอยู่คนเดียวเนี่ย